เอ็กซ์ไนน์
X เอ็กซ์ ไนน์
เออ
นี่ไง
โอ้ ข้างหลังกว้าง้นะ
โอ สวยงาม
เบาะดูดีมาก
อืมนะครับ
อ่า ดูนิ่มมากใช่ไหม
โอ้ นี่นะฮะ
ปิดได้ทีละข้างด้วยเนาะ
หน้าหลัง
อ่า
โอ้ว้าวสวยงามนะครับ ลองเปิดดูหน่อยครับ
อ่า
โอ้ว้าว
สวย เดี๋ยวเราต้องมาเจาะกันทีละรุ่นเลย
ภายในนี่บึกบึนมากนะเนี่ยสวัสดีครับพบกับเราสองคนเอกกับชานกับรายการ
พาไปคุย
อยู่ไปทั่วนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่งาน EV
EV อะไรครับ
EV Expo
โอเค
เราก็จัดกันปีละครั้งนะครับ
อ่านะฮะ
อ่า วันนี้มีรถ EV อะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองพาไปดูกัน
อ่าโอเคเราไปดูกันครับ
คนยังไม่เยอะนะวันนี้วันแรก
วันแรกเลยใช่ไหม
ใช่ เข้ามาแล้วก็เจอ บี วาย ดี เลย
อ๋อ บี วาย ดี นะครับ ซิลนะฮะรุ่นนี้ก็ขายดิบขายดี
ก็ ตอนนี้เริ่มเบาๆลงไป คือความสนใจก็เริ่ม
เบาๆลง
drop ลงไปหน่อยละ
รุ่นใหม่มาเยอะไง
เนาะ ใช่ มีหลายยี่ห้อ
เซลล์มาเยอะแยะเลยนะครับเรามาดูเซลล์กันไหมออก
อ่า ลูกค้าไม่กล้าเข้าเลย
นี่นี่ต้องตัวนี้ครับอวตารสิบเอ็ดครับ
อ่า สวยเลย หน้าหน้าใหญ่
สวยมาก ข้างหลังนี่โคตรโหดอ่ะดูแล้วสวยมากสุดๆ
ดีไซน์ของไฟเขาก็ดูแปลกตาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
แปลกตา เร็วแรงครับเดี๋ยวเราค่อยแวะมาดูนะฮะตอนนี้เราดูภาพรวมก่อน
ใช่ สีเขาก็เทาๆเนอะสีสวยเหมือนกันมันเขียวเทาอ่ะ
มันมีอีกรุ่นหนึ่งมันสีแบบว่าด้านๆหน่อยสวยมากเลยอันนี้ก็สวย
เออ อ่ะสีนี้ก็สวยด้านหน้าดูใหญ่นะกว้างแต่ว่าดู
อ่า
ดูออกแบบได้ดี
สองล้านกว่านะครับนี่ดูราคาก่อนแป๊บนึงดูราคาก่อน
นี่ XPeng อ่าราคาสองล้านเก้าหมื่นเก้าพันกับสองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า
นะ long range ก็คือวิ่งได้ไกลกว่านะกับ standard standard แค่สองล้าน
ใช่ สนใจก็จับจองกันได้
ตัวนี้ตัวนี้ XPeng
ไม่ไม่เอ็กเผิงอะไรเหรอสติ๊กเกอร์
นี่นี่
<laughs> เอ็กเผิงอันนี้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวไปดูคันนี้หน่อย
นี่นี่ <laughs>
เดี๋ยวมา preview กันเร็วๆนะครับตัวนี้เพิ่งออกนะ
อ่า X เอ็กซ์ไนน์
X เอ็กซ์ ไนน์
เออ อันนี้มาตีตัว เอ็ม จี แน่เลยนะ
อ๋อเดี๋ยวขอไปดูข้างหลังนิดนึง
ดู
ข้างหลังสวยนะครับ
ขนาดใหญ่สู้ เอ็ม จี ได้เลย แต่ราคาเป็นยังไงไม่แน่ใจ
นี่ข้างหลังออกคูบๆหน่อยมันเท่นะเนี่ยนี่ไง
อ่า โอ้ ข้างหลังกว้าง้นะ
โอ สวยงาม
เบาะดูดีมาก น่าจะนั่งสบาย
นั่งสบาย
เดี๋ยวเราพามาดู
คอยเรามาเจาะอีกที
รายละเอียดกัน
ตาเอนะครับ
เดี๋ยวเราพามาคุยกับ
อ่ะ ใครครับเซลล์คนนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ อ่า นู้นได้นะ Zeekr
สติ๊กเกอร์นะครับ
คือเรียกว่าวันนี้ทุกยี่ห้อต้องมาแหละงานนี้เนาะ
อ่า
อ่า มันเป็นงาน EV โดยเฉพาะ รุ่นนี้ที่คุณชาญสนใจอยู่ถูกไหมครับ
สนใจอยู่ครับอันนั้นก็สวยนะ
อ่า
อ่า
กระจังหน้านี่ล้ำมาก
ศูนย์เก้า แต่อันนั้นนี่สามล้านกว่าครับรถครอบครัว
คือวัน วันนี้นี่ละลานตาไปด้วยรถไฟฟ้า
นี่ Volvo นะครับ
อ่า
อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ
คันนี้เลย วอลโว่
นี่อะไร Hyptec เอส เอส อาร์ อ๋ออ๋อนี่เราเคยนั่งนะเนี่ยคันนี้
ไอออนไอออนไอออนใช่
ไอออนใช่ไหม
ไอออน
เคยนั่งปะเนี่ยชักงงๆนะครับนั่งมาเยอะงงมากเลย
นี่อันนี้ก็
นะครับ
อะไรเนี่ย
อ๋อนี่ตู้ชาร์จ
แกตอันนี้ของ อี แกต
เขาจะ present อะไรครับเนี่ย
ก็ของการไฟฟ้า
นวัตกรรมตู้ชาร์จหรือเปล่า
นี่เขากำลัง อยู่นะครับ
นี่แวบดูนี่หน่อย Hyptec เอช
อ่า
ที นะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็ สวยๆกันเลยนะฮะนี่เปิดอย่างนี้เลย
อ่า
อลังการงานสร้างนะครับ
มันจะไม่ชนหัวใช่ไหมครับคนสูง
ไม่ไม่ชนครับมันจะค่อยๆเปิดนะ ดูดูภายในนิดนึง โอ้ยเหมือนเครื่องบินนะเนี่ยโอ้โห
อ่านี่เขาเปิดให้ด้านหน้าให้ดูด้วยนะครับ
นี่เปิดไฟฟ้าด้วยนี่สวยงาม
เดี๋ยวเรากลับมาดูนะรุ่นนี้
เดี๋ยวเราปิดปิดโชว์ให้ดูหน่อยปิดโชว์ให้ดูหน่อยเราจะปิดโชว์ให้ดูหน่อยครับอ่าเดี๋ยวขอดูปิดโชว์นิดนึงนะอืมนะครับ
อ่าดูนิ่มมากใช่ไหม
โอ้ นี่นะฮะ
ปิดได้ทีละข้างด้วยเนาะ
หน้าหลัง
อ่า
โอ้ว้าวสวยงามนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่า
โอเค
ถ้าเกิดว่า
นี่เปิดให้ดูเปิดให้ดูเปิดให้ดูอ่าปิดแล้วก็ต้องเปิดนะครับนี่
ถ้าเกิดฝนตกอยู่นี่เปียกหมดนะครับช้า
อ่า โอเคสวยงามครับ
อ่า
ค่อยแวะมาดูใหม่
ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ ไอออน
ไอออนนะครับ อันนี้เป็นตัวแบบ ประตูธรรมดาเนี่ยประตูธรรมดานะเปิดได้ปกติ
อ๋อใช่ ใช้ใช้มือดึง
ใช่ใช่ผมว่าขับแค่นี้ก็พอแล้วอันนี้ก็สวยแล้วเนี่ย
ก็
คล้ายเทสลาเลย
ถือว่าสีดำโฉบเฉี่ยว
ใช่โหเงาวับเลย
เงามาก
เราไปดูอะไรแถวนู้นไหม
มัน อ่าเราเลี้ยวไปเลยดีกว่า
นี่เลยโอโมด้าไงเจคู่นะฮะสองรุ่นที่เฮ้ยดูตัวจริงก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเนี่ย
อ่า นี่ไอออนอ๋อนี่เหรอ
อันนี้ไอออนนะครับนี่ออกมาสักพักแล้วเฮ้ยอันนี้
นี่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 
นี่กระบะ อ๋อนี่กระบะอะไรวะ เจ เอ็ก ซี
เจ เอซี
โอ้
นี่คือยี่ห้อใหม่หรือเปล่าครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะครับรุ่นนี้ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
เออ คล้ายๆก็
อ๋อนี่ของคนไทยนี่ไทย
ดี
EV อีกแล้ว
ดีไซน์อ่าเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูอันนี้
เออเฮ้ยเดี๋ยวดูสวยขึ้นนะ
ใช่อันนี้นี่ก็สวยนะ
เฮ้ยอันนี้นะฮะ ดูหน้านิดนึง
เริ่มต้นที่หนึ่งล้านเนาะหนึ่งล้าน
ใช่ใช่
นิดๆไม่ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนขัด
ดูดีนะครับ
เออ
อ่าเดี๋ยวเราไปดู ด้านในนิดนึง
เออก็ก็ จริงๆต้องบอกว่ารถ นี่น่าใช้หมดเลยนะคุณชาญ
ใช่ครับลองเปิดดูหน่อยครับ
อ่า
ว้าว
สวยเดี๋ยวเราต้องมาเจาะกันทีละรุ่นเลย
ภายในนี่บึกบึนมากนะเนี่ย
ราคาราคานี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
อ๋อไอ้นี่เป็นตัวแบบตัวท็อปเขาไง
รุ่นนี้เป็น long range นะครับ ก็คือเป็นตัววิ่งไกล
ลองเลน
โฟร์ wheel drive ด้วย
แต่คันนี้เอาจริงๆวิ่งได้น้อยนะ สามร้อยกว่าเอง
ใช่ ใช่
คือแบบ
เพราะว่ามันมันต้องใช้กำลังเยอะด้วยมั้งเนาะเป็นโฟร์
มันต้านด้วยใช่แล้วมันต้านลมนะ
wheel อ่ะอ่า คือมอเตอร์ต้องใช้กำลังเยอะ
แต่ภายในผมว่าแหมดูดีนะเนี่ย
อืม
อันนี้ปุ่มเปิดใช่ไหม อ๋อเป็นแบบไฟฟ้า
วัสดุวัสดุถือว่าถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นที่เราเจอมานะ
สวย
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยแหละ
คนคนชอบแบบนี้ก็ก็ชอบแหละสายลุย
ใช่ ด้านหลังด้านหลังเป็นไง
หลังนี่ก็สวยนะเนี่ย นี่
อ่า
อ่า Jaecoo หก EV นะครับ
ล็อกด้วย ก็ถือว่าน่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ
อ่าดูดูแรงม้านิดนึงแรงม้าเท่าไหร่นะโอ้อ่านรายละเอียดเลยครับตามนี้เลยนะฮะขี้เกียจอ่านครับ
ใช่ ดูกันเลย เดี๋ยวเราพามาดูภายในภายนอก
อ่าเรามาเจาะลึกกันอีกที
อ่า มีอะไรอีกครับด้านหน้า เขาวนกันแค่รอบเดียวก็จบแล้วนะ
ฮาเล่มาได้ไงครับเนี่ย
นี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
พลังงานไฟฟ้าเหรอครับ
เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายด้วย
เดี๋ยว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 
เพราะว่าเดี๋ยวคุณชาญอาจจะได้รับรางวัลเป็นฮาร์เลย์หนึ่งคัน
เฮ้ย อ๋อครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่นี่ครับ เดี๋ยวโฉบไปดูอวตารนิดนึงอวตาร
ไป โอเค
อวตารนะครับ
สวยมากเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ยสองคันเนี้ย
อ๋อ รถไกด์ครับรถไกด์ นี่อวตาร
อวตา ร
หลังโคตรชอบอ่ะข้างหลัง
ด้านหลังสวยอ่ะเออด้านหลังสวยอ่ะ แล้วก็มีกล้องอยู่ดูด้านบนด้วย เซ็นเซอร์รอบคันเลยอ่ะ ดูดิ
ร้อยยี่สิบสองนะครับเนี่ยใหญ่โตมโหฬาร
ราคาราคาสองสองเก้าเก้า
จริงๆถ้ามีตังค์นี้ถือว่าคุ้มค่ามากระบบมันโคตรดีอ่ะ
ถือว่า ถือว่าถูกมากเลยนะ
ถูกมากรถเทียบแบบแบรนด์ยุโรป
ถ้าเทียบถ้าเทียบกับรถแพงๆ
แล้วแบบได้ครบได้คุ้มอ่ะ
ใช่ไหม ถือว่าถูกมาก
สีสวยจัด อวตารนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูครับนะ
อ่า ก็จริงๆ เนี่ยนู่นมีอีกอันหนึ่งก็คืออะไรนะรถไอ้สีเหลืองสีส้ม
รถ รถรถบานาน่าเหรอครับ
ใช่สีเหลืองสีเหลืองบานาน่าสีส้มนี่น่าจะเป็นส้ม
เอา
orange
เออมันรถไทยหรือเปล่าเนี่ยน่าจะรถไทย
บอกว่าถ้าใครมานี่ก็คือเดินวนรอบเดียวจบแล้วเนอะนี่ไงเน็กไง
ใช่ next เดี๋ยวขอเขาดูนี่ก่อน โอมา นี่โอมาด้านะครับ
อ๋อ นี่อีกตัวหนึ่งสีขาว
อ่า
เขาบอกว่ารับประกัน แปด ปี
ประกันแปดปีครับแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะ
คุณภาพรถด้วย แบตเตอรี่ด้วย แล้ว
อ่า
เฉินนานถึง ห้า ปีเลยทีเดียว
ไหนคุณเอกลองเปิดประตูสิครับ
นะ วัสดุดีคุณชาญหนังสวยงามจับดูได้ครับ
ดิ อ๋อนี่ก็นุ่มๆนะ อ่าดูหน้าหน้าหน่อยครับ
อ่า นี่ จอโค้งด้วยนะครับ
เอ้ยผมก็ดูดีอยู่นะข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
ก็ดีไซน์ได้ถือว่า ค่อนข้างสวยงามแล้วก็เรียบหรูอะเบาะไฟฟ้าด้วย
ฟ้านะครับ
เพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำมันต้องเป็นไฟฟ้าแน่นอน
ในสวย
ภายในสวยแล้วก็
แต่ภายนอกว่าไม่สวยเท่าไหร่
ดีไซน์มันเยอะไปหน่อยนะ
เออเราดูคันไหนต่อครับ
อ่า ก็อันนี้
คันนี้ไหม
อันนี้คืออะไร
ดูคร่าวๆหน่อย
คันกันเลย อันนี้อะไรอะ
นี่รถเชิงพาณิชย์นะครับตัวนี้
Next Gen Orca เป็นตู้เย็นมากไอตู้แช่
ข้างหลังไอ้มันมีปุ่มนี่ด้วยเหรอยก
ไอ้ยกไงใช่
ยกข้างหลังใช่ไหม
ตัวตัวรีโมทอะ เปิด
เจ๋งมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะโอ้โหดูหน้าจอดิ
อ่า โอ้
มันจะล้ำไปไหนครับเนี่ย
เหมือนไอ้นี่เลยเนาะแท็บเล็ต แล้วก็โล่งๆนะ ด้านหน้านี่ระหว่างคนขับกับคนนั่งไม่มีอะไรมากั้นเลยตรงเท้า
คนขับไหนเขาเขานั่งเนี่ยเหรอ
ใช่โล่งไปเลย
ให้เด็กวิ่งเล่นได้เลยนะเนี่ย
โล่งไปเลย ถือว่าดีแต่วัสดุยังไม่ไม่ไม่ใช่วัสดุที่แพงเท่าไหร่นัก
ตามราคา ก็รถทำงานครับก็ไม่ต้องหรูหราอะไร
ก็ต้องแบบนี้แหละ ใช่
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาสืบราคาอีกทีหนึ่ง
เรามาถามราคา
อ่า
ก็เหลืองานก็เนต้าก็หมดแล้วนะครับ งานนี้
อ่าอันนี้ก็มีเบนซ์นะครับเบนซ์เราก็ข้ามไปเราไม่ดู
ใช่ ก็ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงเลย อันนี้เนต้า X เนต้า V
อ่าที่ รถมาเยอะที่สุดแล้วก็เซลล์เยอะที่สุดก็คือ บี วาย ดี
บี วาย ดีขายดีไง
ใช่
ไหนนี่คือหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ยหมดทั้งงานแล้วนะฮะ
กัน หมดแล้วครับ ใช่ ทั้งงานมีแค่นี้เลย
เราเดิน
แล้วก็จะมี
เดินถึงห้าทีไหม
ก็จะมีพวกไอ้บูธโซลาร์เซลล์อยู่ด้านโน้นนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องรถ
อ๋อรวดเร็วทันใจ
ก็นี่แหละครับสำหรับงาน EV Expo ก็มีกันปีละครั้ง พร้อมกับงาน Mobile Expo
เออดีพอก็มีเราไม่ได้ถ่ายเลยมองข้ามไปนี่ครับ
ใช่ สีเขียวสะดุดตาเลย
มาเยอะแล้วไงเราเห็นแล้วก็ผ่าน
ใช่ ทุกคนยังไม่เคยเห็นกันให้ดูในรายละเอียดกันนะครับ
อ่าโอเค
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เราจบกันเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ดู รถยี่ห้อใหม่ๆ รถไฟฟ้ายี่ห้อใหม่ๆกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ
ครับสวัสดีครับ